ถ้าใครชอบช่องเราโปรดกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
เอิ้นสวยครับ อันผู้บ่าวครับผู้บ่าวข้างบ้าน นี่พี่น้อง แต่ว่าอีสวยนี่เป็นบางแก้วผสมพี่น้อง เห็นบ่ครับหมาตัวแม่ยืนเหี่ยวนะครับบ่นั่งเหี่ยว เป็นทอมพร้อมครับ ผมอยากให้มันมีผัวมันบ่มีจักเทื่อครับ สวย สวย มานี่สิมานี่ สนใจแล้วครับ โอ้ติดบ่าวแท้เลยเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกครับเหี่ยวสองเทื่อเลยเด้ ไปไหนมา ฮะ ไปหยอกบ่าวติ ฮะ หยอกบ่าวติ ไปย่างตามเลย นั่นครับ เอาเรื่องหมาหมาใช่ครับเอาผู้บ่าวครับ โอ้ผู้บ่าวแดงโลเลยนี่ไปหามโป่ง นี่ครับบ่สนใจครับ แล่นไปนี่เขาซื้อ ย่านฟ้าฮ้องครับ ย่านหยังบ่ย่านแต่ย่านฟ้าฮ้อง นี่ครับสังเกตเบิ่ง โอ้หัวครับ สวยเงยหน้าสิ สวย นี่ครับ ตาซังครับนี่เบิ่งข้างหน้าเขาครับ โอ้ คันเบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้อง ฟูอ่องลองอยู่ครับนี่ฟูแฮงเบิ่งนี่ครับ เฮ้ยอ้วนแฮงครับพี่น้องเบิ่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 ง นี่อ้วนแฮงครับนี่ ขี้อ้อนครับขนฟูอ่องลองอยู่ อายุ12ปีครับ12ขวบเนี่ย เป็นพี่ชายมันอีกตัวหนึ่งครับเป็นพันธุ์ เอิ้นหยังเนาะ ร็อตไวเลอร์ผสมครับผสมพันธุ์ไทย อันนั้นอายุ18ครับตั้งแต่ปี45ไปเลยพี่น้องตั้งแต่ผมเรียนสมัยเรียนอยู่ม.5 ปี45ครับ เอามาเลี้ยงตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลาย จนซุมื้อครับยังอยู่ครับแต่บ่มีแข้วแล้วตัวสีดำๆครับเดี๋ยวมื้อหลังผมจะเอาลงให้เบิ่ง มื้อนี้ก็เอาเบิ่งแบบหมาๆครับ <laughs> หมาๆไปก่อน พามาเบิ่งรถไถแต่ว่ามาพ้อพอดีตัวนี้ครับเราก็เบิ่งเรื่องของหมาๆก่อน ได้ยินบ่ได้ได้ยินเสียงแบบนี้บ่ได้ครับหมาคักเด้อครับบัดนี้หมาถึกตัวหมาถึกตัว ไปแม่ไปเร็วหุ่นไปไปเร็วหุ่นเร็วผู้บ่าวหุ่นไป ฮักครับ ฮักหลาย นอนกันต้องนอนพัดลมครับ แต่ว่าก็ฮ้ายคำเดียวฮู้เรื่องเด้ แต่ห้ามด่าครับ ห้ามด่า ห้ามเสียงดังใส่ คันด่านี่แล่นกลับบ้านครับ สิแล่นกลับบ้านแม่เพิ่นครับ พุ้นนะครับ พุ้น จะไปพุ้นเด้อ มีทางไปครับพุ้น พุ้นสุดป่ายางพุ้น แล้วก็ย่างอ้อมบ้านหลังนั้นไปอีกหลังหนึ่งครับ เว้าง่ายครับ บัดยามเว้าง่าย เว้าง่าย ยามเว้ายากก็ยากครับ แต่ก็เนาะ ธรรมดาแหละครับ ฮักมัน คันหายนี่ โอ้ยเนาะ ตายไปหลายตัวแล้วครับ สวย สวย ผู้บ่าวมา ผู้บ่าวมา พุ้น พุ้น ผู้บ่าวมา พุ้น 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 เอิ้นสวยนี่ มันกระดิกหางฮู้บ่เนี่ย มานี่แนว มานี่ มานี่ มา มา เฮ้ย ครับ อยู่ เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่น ไหนหวัดดีกล้องก่อน เอาหวัดดีกล้อง หวัดดีกล้อง หวัดดีกล้องลูก หวัดดี ไหนเบิ่ง เป็นตาซังครับ ไผมักเบิ่งก็เบิ่งแบบนี้แหละครับ นะครับพี่น้อง นี่ มาละ ผู้บ่าวเข้ามาครับ นี่ นี่ครับ หยอกผู้บ่าว หยอกทำท่าไปสั่นล่ะพี่น้อง บ่กัดกันเลยครับ เพราะว่าบ้านอยู่ข้างกัน ก็มักเล่นมักหยอกครับ บักอันนั้น บักแดง <laughs> เจ้าของเพิ่นฮ้องบักแดงครับ แต่ว่าอีตัวขาวนี่เป็นอีสวยครับ สวยแฮงครับ เปื้อนบ่ได้ ย่างนี่
ถ้าใครชอบช่องเราโปรดกดติดตาม
ขี้ตมนี่ลงบ่ได้
และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป
ฮู้จักเล่น ฮู้จักหยอกครับ เอาพี่น้อง อันนี้คลิปสวยๆ จบไว้เท่านี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ คันมักหมา หรือมักคน <laughs> มักช่อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำ